Autovilla ลดหนักจัดเต็มต้อนรับสงกรานต์มีคันไหนบ้างมาดูกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Freed ปี สองพันสิบสอง ตัว หนึ่งจุดห้า เอส อี นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ค่ะ คันนี้ลดราคาไปแล้วถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาลดไปจาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันหกร้อย ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลดราคาไปแล้ว สามหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ตัว Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันห้าร้อย ค่ะ คันนี้ลดราคาไปแล้วถึง สองหมื่น บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ตัว Hatchback นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลดราคาสุดๆเลยถึง แปดหมื่น บาทเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอนรถ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีถึงบ้าน หากใครสนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่สาขาลำลูกกา หรือโทรมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ